นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะกาโร กุกกุสันโธ สิโรมัชเช ขออัญเชิญพระกุกกุสันโธ สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่เบื้องศีรษะของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง นะกาโร สุวัณโณเจวะนะ งามคือดั่งแสงทอง รัศมีสีส่องไปทั่วสากลกายา เป็นที่เสน่หาแก่คนทั้งหลาย เดชะพระกุกกุสันโธ สัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายะเต โมกาโรโกนาคะมโน นะลาธิเต ขออัญเชิญพระโกนาคมสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ที่หน้าผากของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง โมกาโร มณีโชตะกังโม งามคือแสงแก้วมณีโชติ ส่องแสงโปรดอยู่เบื้องหน้าผาก หญิงเห็นให้หลงไหล ชายเห็นให้หลงรัก เห็นหน้าให้ทายทัก เป็นมหานิยม เดชะพระโกนาคม สัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายเต พุทธกาโรกัสสโป เทวกันเน ขออัญเชิญพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง พุทธกาโรสังขเมวาจาพุทธ งามคือแสงสังอยู่ในโสตทั้งสองของข้าพเจ้า ป้องกันบำบัดโรค โรคาพยาธิทั้งหลาย เดชะพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายเต ทากาโรโคตโม ทะเวเนเต ขออัญเชิญพระศรีศากยมุนี โคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง ทากาโร สุริยังเจวะ ทา งามคือดั่งแสงพระอาทิตย์ สัมมณชีพราหมณ์ มนุษย์ บุรุษ หญิงชายทั้งหลาย เห็นเนตรทั้งสองของข้าพเจ้า ให้มีจิตคิดเมตตายินดี เดชะพระศรีศากยมุนีโคตมะ บรมครูเจ้า ประสิทธิวิชายเต ยะกาโร อะระ อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ขออัญเชิญพระศรีอาริยไมตรี สัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า ขอพระบารมีเป็นที่พึ่ง ยะกาโร มุขเมวะจะยะ งามคือดั่งแสงมุก ส่องแสงสุขอยู่ในลิ้นของข้าพเจ้า จะเจรจาพาที ด้วยสัมมณพราหมณาจารย์ มนุษย์ บุรุษ หญิงชายด้วยถ้อยคำ ให้มีจิตเมตตากรุณา แก่ข้าพเจ้าเถิด เดชะพระศรีอาริยไมตรี สัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิวิชายเต สัพเพชนานัง พหูชนานัง คือคนทั้งหลายเอ๋ย มึงเห็นหน้ากูให้มึงรักกู ทั้งหลับทั้งตื่น ทั้งกลางวันกลางคืน ชะยังสุขัง ลาภัง พุทโธโส ภควา ปัญจพุทธานะมามิหัง ปิยะเทวะมนุสสานัง ปิโยพรหมานะมุตตะโม ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง